คุณผู้ชมครับพักเรื่องของการเมืองครับไปดูเรื่องของกีฬากันหน่อยเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วครับว่ากองทุนกีฬาเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของวงการกีฬาไทยนะครับแต่ทีนี้มีคำถามครับว่าใครมีสิทธิ์บ้างนะครับที่จะขอรับการสนับสนุนจากกองทุนกีฬาไปติดตามกันครับร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติครับ
อืม
ร่วมส่งเสริมกีฬาไทยไปกับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ
ใครบ้างล่ะที่มีสิทธิ์นะครับในการขอรับการส่งเสริมหรือการสนับสนุนจากกองทุนกีฬาอันดับแรกเลยนะครับก็คือสมาคมกีฬาที่ดำเนินกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวข้องกับการกีฬาและได้มีการจดทะเบียนจัดตั้งตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองนะครับก็คือการกีฬาแห่งประเทศไทยครับหรือว่ากกทสามนะครับคณะบุคคลหรือองค์กรกีฬาที่มีหน้าที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันตามที่คณะกรรมการประกาศกำหนดซึ่งการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับให้การรับรองตามพระราชบัญญัติการกีฬาแห่งประเทศไทยพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์นะครับขอรับการส่งเสริมหรือการสนับสนุนนะครับสามารถที่ยื่นขอรับการสนับสนุนต่อกกทและให้กกทนะครับทำการพิจารณาคำขอรับการส่งเสริมหรือการสนับสนุนก่อนที่จะมีการเสนอต่อกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติเพื่อทำการพิจารณาต่อไปพร้อมกับแนบเหตุผลนะครับเป็นลายลักษณ์อักษรที่ได้ตกลงกับสมาคมกีฬากรณีที่มีการปรับลดงบประมาณก่อนเริ่มดำเนินกิจกรรมไม่น้อยกว่า หกสิบ วันและในกรณีที่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วนนะครับทำให้ไม่สามารถยื่นคำขอตามระยะเวลาที่กำหนดต้องระบุเหตุให้ชัดเจนไว้ในคำขอครับและในส่วนของรายการแข่งขันครับที่กองทุนกีฬาให้การสนับสนุนนะครับหากเป็นการแข่งขันระดับนานาชาติจะแบ่งออกเป็น สี่ ประเภทด้วยกันครับได้แก่มหกรรมกีฬาที่ส่งแข่งขันโดยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์มหกรรมกีฬาครับที่ส่งแข่งขันโดยสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยการแข่งขันนานาชาตินะครับที่สมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้ส่งแข่งขันและการแข่งขันอื่นๆซึ่งเป็นรายการที่ส่งแข่งขันโดยคณะบุคคลหรือองค์กรกีฬาที่มีหน้าที่ส่งนักกีฬาเข้าร่วมการแข่งขันและสำหรับการแข่งขันระดับชาตินะครับแบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันคุณผู้ชมครับก็คือได้แก่การแข่งขันกีฬาที่ส่งแข่งขันโดยสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดและสองนะครับก็คือการแข่งขันระดับชาติที่ส่งการแข่งขันในนามสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดในรายการสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นผู้จัดการแข่งขันนั่นเองครับนี่ก็คือเงื่อนไขหลักๆในการรับการสนับสนุน
อืม นะโอ้ อันนี้สำคัญเลย ใครบ้างมีสิทธิ์ขอรับการส่งเสริมดังนั้น เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ ก็มีเว็บไซต์ของกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติด้วยนะคะอืม
การกีฬาแห่งชาติ ใช่แล้วนะครับ